กิ่งไม้นี่ปะ
เห็นดิบาง
กูไม่เห็น
ดิบาง
กูไม่เห็น
<laughs> กูไม่เห็นไงเอาแต่ <laughs> เอามีด้านไหนเข้าเนี่ยโอ้โหตาย
กูไม่เห็น
ผัดแป้งอีกวันนี้เนี่ยสามชั่วโมงอะไม่ได้ตกปลาไม่นั่งแก้สายอยู่
ไม่มีเขาเพิ่งขุดใหม่
ไปไปเลย ไปดิมัด
หน้าสวยด้วย
ไอ้คนคบไม่ได้ มึงไอ้จุก
สวัสดีครับสวัสดีนะครับทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ก็เป็นทริปของวันที่หก ของวันที่หกเดือนนี้ก็เป็นทริปน้ำท่วม เรารวบรัดตัดความเข้ากิจกรรมกันเลยดีกว่าจะได้เพื่อความรวดเร็วมาเดี๋ยววันนี้เรามาจับฉลากคู่บัดดี้นะมีกิจกรรมให้เล่นสนุกสนุกก็เป็นยังไงบ้างเดี๋ยวมาชมกันนะครับ
ไปฉลากวันนี้นะครับคนที่ได้กิจกรรมนี้คือคนที่มีสิทธิ์ลุ้นรางวัลนะฮะ
มาครับมาครับ
ฉันบินขึ้นไปเหนือลม ได้เห็นการเปลี่ยนแปลงมากมายทุกสิ่งที่
สอง สาม
สี่ สี่ ห้าหก
โอ้บ้าง
อ่าก็
เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะแจ้งรายละเอียดกิจกรรมนะครับกติกาในการรับรางวัลนะครับ อ่ะนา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 ได้ยินกันไหมครับ
ครับครับครับ
อ่าได้ยินกันไหม เดี๋ยวจะจะแจ้งรายละเอียดกิจกรรมการรับรางวัลปลาใหญ่นะครับรางวัลปลาใหญ่เนี่ยเงินรางวัลสามร้อยบาทนะรางวัลเดียวเลย แล้วก็บวกกบยางนะบิ๊กอีกหนึ่งตัว กติกาการได้รับรางวัลปลาใหญ่นะครับคือปลา ใครที่ได้ปลาน้ำหนักเจ็ดขีดขึ้นไปนะครับ อ่าเจ็ดขีดขึ้นไปคนที่ได้เจ็ดขีดขึ้นไปทุกคน มาจับฉลากลุ้นรางวัลครับ
รางวัลอะไรรางวัลเท่าไหร่
ปลาใหญ่สามร้อยบาท
สามร้อยบาท
ไม่ได้ใหญ่สุดนะครับคือเจ็ดขีดขึ้นไปได้ลุ้นรางวัลปลาใหญ่
เจ็ดขีดขึ้นไปได้ลุ้นหมด
อ่าเจ็ดขีดขึ้นไปได้ลุ้นหมดอ่าได้ลุ้นทุกคนคนที่ได้เจ็ดขีดขึ้นไปจับฉลากลุ้นรางวัลกัน รางวัลที่สองรางวัลปลายาวนะครับรางวัลปลายาวก็จะมีผ้าบัฟแล้วก็กบยางนะบิ๊กนะครับ
ผ้าบัฟมูลค่าแปดร้อยครับ
อ่าผ้าบัฟงาน
มาจากเจแปนครับผม
แล้วก็รางวัลปลารวม ปลารวมสูงสุดนะก็จะได้ gripper แล้วก็กบยางนะบิ๊กครับ
มีตังค์ไหมรางวัลนี้
รางวัลนี้ ไม่มี
รางวัลนี้ไม่มีสปอนเซอร์ไม่มีเงินให้ครับ
ปลาเล็กสุด
ปลาเล็กสุดกี่รางวัล
หนึ่งรางวัล
ของผมเพิ่มเป็นสามรางวัลนะครับปลาเล็กตกมาเลยครับปลานาฤดูกาลปลานา
กบยางปลานาสี่รางวัลนะ
อ่ะมีสี่รางวัลแต่ไม่มีตังค์นะครับมีเป็นเหยื่อเหยื่อกับอะไร
อ่ารางวัล
รางวัลใหญ่สุดคือเล็กสุดเลยอ่ะรางวัลเนี้ยได้อะไรไป
ถุงลอกกับกบนาบิ๊ก
อ่าถุงลอก
อีกสามรางวัลเพิ่มเติม
เป็นทรงหยดน้ำนะถุงถุงถุงลอกเป็น ทรงหยดน้ำนะครับ
โอเคโอเค
เดี๋ยวใครใช้สปินไปก็เดี๋ยวเดี๋ยวจะเอาไปเอาไปดูจะใส่ยังไง
แล้วก็ของของตะขอเทพนะครับตะขอเทพให้ตะขอเทพสองชุดแล้วก็
เล็กใหญ่ ชะโด
อ่า
เป็นงานชะโด
ไม่เกี่ยงไซส์เล็กใหญ่ได้ตัวละร้อยหมด
แต่ถ้าเกิด ว่าได้สิบคน
นะชิบหาย
เราจะเน้นใหญ่
บวกกบยางน้าออยด้วยนะไอโดเนี่ย
อ่ามีมีรางวัลด้วยจะโด
มีน้าออยด้วยอ่า
เราเน้นใหญ่ใช่ไหมสมมติว่ามีได้มาสิบคนไอโดเราเรา
วัดไซส์
วัดไซส์
ห้องเดียวกันไม่เป็นไรวัดไซส์เอา
เราใหญ่สุดหรือเล็กสุด
เอาอะไรนะ
เอาใหญ่สุดใช่ไหม
เอาใหญ่สุดดิ
เอาใหญ่สุดนะครับถ้าเกิดว่าได้สิบคนเราก็ยึดใหญ่สุดมีทั้งหมดสองรางวัลโอเค
แล้วก็ทีนี้ ต้องขอขอบคุณมากๆเลยก็มี เงินรางวัลนะครับก็คือโปรจุกนะครับโปรจุก
อ่าโปรจุกของเรา
โปรจุกเราสนับสนุนมาปลาใหญ่
ปลาใหญ่สามร้อย
แล้วก็เงินเครื่องดื่มนะครับก็มีนี่น้าท็อปนะครับ
นาท็อปครับ
น้าท็อปสามร้อย
โอเค
น้าหนู สองร้อยแล้วก็ลูกพี่กบ
นาหนูสองร้อย ลูกพี่กบนี่ไม่เคยพลาดเลย
อีกสามร้อยครับผม
อ่า ตอนนี้เรามีเงินรางวัลกินน้ำกันคือกินอิ่มมาครับ เช้ารอบเช้านี้เรา เอาเลยไหมรอบเช้าเดี๋ยวมีเครื่องดื่มแจกหมดทุกคนเลยครับนะครับเดี๋ยว ช่วงเช้ามีเครื่องดื่มแจกนะอย่าเพิ่งไปนะครับทั้งหมดเลย
จักรจันทร์ จักรจันทร์จักรจันทร์เที่ยวแจกปลาด้า
จริงป่ะ
เอาเอาเพิ่มเติมเพิ่มเติม
มีเพิ่ม มีเพิ่มมาหนึ่งรางวัลปลาหัวโตคือปลาดาบหรือปลาไม่สมประกอบนั่นเองอ่าช็อตโอน
จักรจันทร์เหรอ
เอาฟังฟังถ้าเกิดว่าถ้าเกิดว่าเราสงสารมันถ้าจะปล่อย
เอาเอาเอางี้
ให้ถ่ายรูปให้ถ่ายรูปส่งแอดมิน
อ่า
อ่าจักรจันทร์เที่ยวสองตัว
อ่า
โอเค
ให้ต้องรางวัล
เจ็ด แปดเก้ายี่สิบ
ต่อไป
สอง
มันไม่ดี
ครับ โอเคก็ ประมาณนี้นะครับแล้วเดี๋ยวเราก็แยกย้ายตกปลากันเลยเดี๋ยว
ได้เลยซื้อน้ำก่อนซื้อน้ำก่อน
ก็เดี๋ยวรอรับน้ำแล้วก็ออกแยกย้ายตกปลากันได้เลยครับผม
โอเคนะครับสนับสนุนเพิ่มมาอีกเป็นสายพีแล้วก็เงินรางวัลอีกหนึ่งร้อยนะครับ
นักเอนักเคคนไหน
ให้ให้เป็นรางวัลอะไรดีครับอันนี้ให้ให้ให้เลยว่าจะให้รางวัลอะไรอันนี้
คนคนยังไม่รู้จัก ก็นี่ไง
ปลารวมไหม
บอดี้ไง
ให้ปลารวมไหมปลารวมก็ว่า
พอรวมเพิ่มยัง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 
ปลารวมปลารวมก็ได้แค
ราง่วัลระดับสองใช่ไหมอ๋อมันไม่มีตังค์นี่ป่ะ
อ่า ไม่มีเงินให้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 เป็นรางวัลปลารวมสูงสุดนะ โอเค
ตังค์เหรอให้ตังค์
ตัง
ตังค์ให้เป็นรางวัลปลารวมสูงสุดร้านเนี้ย
ไม่นะจะไปนู้นเลยตามด้านออก
ก็เป็นรางวัลปลาดาบเพิ่มไปหรือเป็นปลาแฝกครับพี่เออปลาแฝกยังไม่มีคนมีนะ
แสลมที่พัดเข้ามา ไม่ช้ามันก็พัดผ่านไปไม่มีลมร้อนยืนยาวลมหนาวยืนอยู่ตลอดไป ฉันบินขึ้นไปเหนือลม ได้เห็นการเปลี่ยนแปลงมากมา
นี่เดี๋ยวเราจะปาดน้าออยนะมันตามตามน้าออยอยู่นะเดี๋ยวให้โอกาสน้าออยสามไม้ ถ้ามันไม่กัดเดี๋ยวเราจะปาด ไหน เอาดิไหม
กับสิ่งเหล่านี้ไปเพื่ออะไรคำถามยังค้างในใจ
เอามันไม่กัดแล้วนะ ออยมันไม่กัดน้าออยนะมันกัดผมแน่เพราะว่าไอ้ตัวนี้มันมันเหมือนมันเหมือนกบจริงไง
ชีวิต
ลอกมันลอกมัน
ไม่เคยจะค้นหาคำตอบอำนาจเป็นตัวนำคอยอยากจะร่ำจะรวยกันจังจึงทอดชีวิต
อุ้ยนี่ไง นี่ไงครับบอกแล้ว
ใหญ่
โลกว่า
ไม่ใช่แล้ว
อุ้ยมาแล้วครับตัวแรกอุ้ย สวยๆเลยครับตัวนี้ผิวน้ำนะบิ๊กเป็นไงบอกแล้วไอ้ตัวนี้มันเหมือนกบจริงนะครับ <laughs> ผิวน้ำนะบิ๊กนะครับ นี่ โอเนอร์หนึ่งโอครับ สวยจัดเลยครับ ไซส์ดีแต้มแรกมาแล้ว อ่า ผิวน้ำนะบิ๊กนะครับผม
นี่ครับมีคนป้าดครับ
นักปราชญ์นักปราชญ์เป็นไงอ้อยนักปราชญ์นักปราชญ์
เอ๊ะ ใช่ป่ะไม่รู้นะแต่มันกัดลูกปลาอยู่ สวย
ไม่ช้ามันก็พัดผ่านไปไม่มีลมร้อนยืนยาวลมหนาวยืนอยู่ ตลอดไป
โอ้โหลูกพี่โดนแล้วถังซิ่ง ถังซิ่งนะ ถังซิ่งบังลิฟฮะเรียบร้อย ตัวดีตัวดีตัวดีฤดูอะไรฤดูปานางอะ โอ้โหหวานเจี๊ยบ มาตั้งแต่นครนายกตั้งแต่ตีหนึ่งฮะ ปลดล็อกแล้วเช้าเลยยังเช้าอยู่เลยมีเวลาเยอะ
นะ
สนใจถังซิ่งนะฮะนี่ฮะบังลิฟติดต่อบังลิฟได้ โอเคหวานเจี๊ยบ
ปลาสุพรรณหายากที่หาย
อืม พอจะได้ตัวไงได้กี่ตัว สองสามตัวปะ
สองตัวมั้งดูก่อน
ว้าไม่ค่อยได้
เฮ้ยลุยลุยในนาโอ้โห
เออปลาหายากว่ะ โอ้โห
เข้ารองเท้า
ตัวเท่ารองเท้านั้นเลย หายากที่ปลาสุพรรณ อือหือ
โอ้ยเข้ารองเท้าหาเอ้ย
สองสี่หก เจ็ดตัว
ไปพัน
เอาอะไรตกอะบังตกอยู่ในก็คนเดียว
โอ้ยอย่างนี้
แนะนำหน่อยดิ
กบยางถังซิ่งนะ
ถังซิ่งบังลีบเหรอ
เออกบยางถัง
มันดียังไง มันดียังไง
เสียงมันลั่น
โอ้โหถึงว่าดีได้อยู่คนเดียวเมื่อกี้
มันลั่น
อ๋อ ตัวเบ็ดตัวเอ้ยตัว ตัวเบ็ดเป็นนี่ด้วยนะอะไรนะไทเทเหรอ
เออเป็นนาที
โอ้โหไม่น่าล่ะกัดยุบกัดยุบอ๋อถังซิ่งบังลีฟ สนใจติดต่อทักมาเลยครับบังลิฟครับผมบังลิฟถังซิ่งตัวเท่าไหร่ครับเนี่ย ร้อยยี่สิบปานานี่บอกเลยลั่นลั่นอืม สุดยอดทักมาเลยฮะ ผลงานมีนี่ชั่วโมงกว่าๆอย่างเงี้ยเนี่ย เออเราอยู่ที่เดิมอยู่เลย ปลาสุพรรณมันหายากงี้ อืม
ทำไมได้กี่ตัว
ร้อนแป๊บเดียวชั่วโมงเดียว
ชั่วโมงเดียว
พอได้พอได้ พอได้พลังโม้พลังโม้ มียังได้โม้ โอเค ปลานาสุพรรณก็อย่างเงี้ย นาน้ำท่วม โอเคฝากผลงานด้วยฮะพลังโม้ อ้าวเป็นไงอ่ะ เห็นดิบาง <laughs> กูไม่เห็นไงเอาแต่ <laughs> เอาอีด้านไหนเขาเนี่ยโอ้โหตาย
กูไม่เห็น
<laughs>
เยี่ยหมดเลย
นี่ตรงไหนชี้เลยชี้ชี้ดูหน่อย
นี่ไงนี่ไง ไม่ได้นะมาทุกวัน ผู้บ้าตกปลาคนบ้าเลยออก น้ายาวยาวหรือใหญ่อะไม่สู้ดิเจอของระเบิดเข้าไปไอ้เหี้ยเอ้ยเดี๋ยวตัดห่างแม่งเลยเหี้ยยาวจังไอ้เหี้ย
ไม่ใช่ รบกวนไปเอาปลาใหญ่ให้ผมหน่อยดิ
เอาไปเอาปลาใหญ่อะไม่เอาปลายาวแล้วเหรอ
ไม่ใช่เขาผมชวนปลาใหญ่ผมก็เล่น
เฮ้ยได้ปลาดาบไม่เหรอเดี๋ยวอดรางวัลนะ
ไม่ใช่ผมชวนปลาใหญ่ผมก็เล่นปลายาวได้
อ๋อ
ได้ครับ เฮ้ยเวลามาเล่นรางวัลรางวัลแรกก่อน
เจ็ดจุดสี่
ของใคร
อะไรแล้ว
อะไร
หก
โอ้โหเจ็บ
ปลาดาบปลาดาบ
เอาไว้นี่แหละจะเล่นปลายาว
ปลาดาบปลาดาบน่าจะได้ ใครได้ใหญ่อีกมาใคร
โลกว่า
มีไหมครับปลาใหญ่มีใครไหมครับ
ได้ใหญ่ใครได้ใหญ่ สอง
โค้ช
เจ็ดเจ็ดสองสี่หกเจ็ดคน
อ่า ทีนี้แหละ
ให้คนให้คนที่ไม่ได้เข้าร่วมหมายจับ
เออให้คนที่ไม่ไม่ได้ชิงปลาใหญ่เนี่ยเป็นคนจับ
เอาไงบังเอาไงไม่เอามือชวดตียังพูดเลย เสียระบบบทให้จุกผัดแป้งอีกวันนี้เนี่ย
เอ้ยบะบาง
สามชั่วโมงอะไม่ได้ตกปลาไม่นั่งแก้สายอยู่
ไม่ บะ บางชิงปลาใหญ่ไปเนี่ย อ๋อหลุดหลุดหลุดไปแล้ว
ถังมันเล็กมา
งั้นก็ให้บางจับไปเลยไป
อ่ะ
อ่าชู
อ่ะ
อันนี้
ชูสูงสูง
ถ้าจับได้นะแมนถ้าจับผมจับร้อย
อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยว
จับเปิดเปิด
ไม่นะ
ถ้าจับได้นะแมนถ้าจับได้นะแมนนะ
อ๋อเปิดเหตุ เปิดชื่อได้เปิดชื่อนั่น
ได้ ได้ร้อยหนึ่ง
มาใคร
โอ้
นะเจมหนึ่งเฮ้ยเขาจะทำอะไรของ
ทำอะไรเขาไม่ได้จริงๆ
นะเจมส์
จริงวะเฮีย มาที่หลังแต่ได้ได้ได้โหดว่ะเฮ้ย
ใครไง
เออ สามร้อย
นี่ขนาดตีแค่ครึ่งวันนะเนี่ย
เฮ้ยโดนค่าคันด้วยค่าคันเก็บค่าคันร้อยหนึ่งนะ
อาเก็บมาเลย
หยอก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  รางวัลปลาใหญ่
นะครับถ่ายภาพนิ่งด้วย
อันนี้แหละครับรางวัลปลาใหญ่เนาะ
ไม่ยอมปลด
ใครใครวัดปลายาว
จะได้รู้ว่าใหญ่
เฮ้ยแต่น้ำไม่ได้รางวัลวัดไว้ให้
เฮ้ยมึงไม่ได้ลุ้นปลาใหญ่เขาเลยเหรอ
อ่าเราไม่ได้รางวัลเราเรามาเล่นได้อีก
ใช่ ใช่เราไม่ได้รางวัลเรามาเล่นได้อีก
เอามาจริงเลยเบิร์ดใครก็ได้เอาไอ้งูเห่าออกไปดินะน่าเกลียดน่าเกลียด
เฮ้ยวางไว้นี่แหละวางไว้นี่ก่อน
อะไรคือชีวิตอะไรคือภาพลว
ไม่ก็เอาเส้นนี่แหละไอ้ไอ้เส้นถนนเนี่ยเออแถเข้าไป
เออนี่แหละ โอ้โหถ้าเส้นถนนมันจะโกงไม่ได้สิวะ
เออใช่นี่แหละนี่แหละ ดันปาก
เกียร์จะกดไหน
เพราะมัน
อย่ากดนี่
นั่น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 ไม่ยอมเห็นไหม
ไม่เอาไม่ใช่ว่ามันไม่ยอม
ไม่ยอมเห็นไหม
ถ้าอ้วนๆนี่สองโลกว่าเนี่ยตัวเนี้ย
โอ้ไอ้นี่ไอ้นี่ถ้านาเบิร์ดไม่มานี่สองตัวนี้กินกันไม่ลงเลยนะ
เออพอดีเลย จะได้รู้ว่าปลาใหญ่ เออ
ไปไปเอาให้ขาดเอาให้ขาดเออขาดอยู่แล้ว
ใหญ่ว่ะทริปนี้
เรียบร้อยเบิร์ด
ครับ
นี่ถ้านาเบิร์ดไม่มานี่สองตัวนี้สู้กันตายเลยนะ
ขาดเบิร์ด เบิร์ดเอาไปแล้วนะครับใหญ่ไอปลายาวแต่ไม่ใหญ่
ได้แต่ยาว
ได้แต่ยาวแต่ไม่ใหญ่
ก็เป็น
ปลายาวครับ
ปลาคอกนะครับตัวนี้ <laughs> ใช่เอ้ยปลายาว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 อ้าวผมอาจจะพูดผิดไปก็โอเค
เบิร์ดชนะปลายาวใช่ไหม
เออได้ปลายาว
ดูลายเดี๋ยวสงสาร
เฮ้ย สุดยอด
แต่เบิร์ดชนะปลายาวไปแล้วอะ
ปลาเล็กจะอดแล้วล่ะ
โอ้โหสาบปลาเข็มมา
โอเคโอเค
ครับใครได้นะ
นั่นน่ะ
สุดยอดฮะ เจมส์ มองกล้องเจมส์นะ เวลาถ่ายรูปมองกล้องนี้หน่อยนะหน้าเหยียด
ขอหน้าเหยียดขอหน้าเหยียด
ขอหน้าเหยียดหน่อย
เขาพูดเลยนะว่าจะเป็นของเขา
เฮียแล้วมาโดน
ได้ไปนะครับ
เบิร์ดได้ไป
ต่อไปต่อไปปลารวมครับ
ไอ้ปลา
ปลารวมปลารวมใครได้คิดว่าได้เยอะเกินสิบห้าขึ้นไปอะครับมีไหม ใครได้อะไรสิบแปดใครมากกว่าสิบแปด ยอมยอมยอม ได้อะไรสิบแปดตัวมันก็น่าได้แต่ที่ผายตกทุกวันในพวกบ้าตกปลาไอ้คนนี้ เดี๋ยววันหลังกูจะตามเลยคอยดูแล้วกันเดี๋ยวจับกูได้อีกก่อนกูแค้นกูแค้นกูไม่ได้แค้นโปรจุกกูแค้นบังนี่แหละให้กูไปนั่งแกะสาย แกะกี่ชั่วโมง นั่งจนเมื่อยตูด
ต่อไปนะ
เวลาถ่ายรูปมองกล้องนี้ โอเคหล่อแน่นอนไม่ต้องกลัวขาวโบ๊ะ
ปลาอะไรนะปลาอะไรปลาอะไร
ต่อไปนะ
อ่ะปะ
ต่อไปปลาเล็กอ่ะช่างภาพ
อันนี้ปลาใหญ่ โอเค
เล็กปลาเล็ก
ช่างภาพช่างภาพ
ปลาเล็กปลาเล็ก
ไม่มีไม่ได้ตัวใหญ่
ปลาเล็กหนึ่งตัวแล้วมาแล้วไอ้ตัวนี้ได้แน่นอนปลาดาบ
เปิดพี่แล้วผมจะดูว่า
ของน่าน
เข้ามาเอง
รางวัลของน่านใช่ไหม
เออมันมีทั้งไข่อะมีมีเนี้ย
เฮ้ย
วาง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 
เฮ้ย
เฮ้ยอันนี้เล็กกว่า
เฮ้ย
เล็กกว่า
น้าหินว่ะ
ความพยายามของผมสำเร็จแล้ว
อ่า
เชื่อไหมผมขุดปลาเล็กนะครับตั้งแต่หกโมงเช้ายันเก้าโมงนะ
ได้ รู้ว่าปลาใหญ่นี่เราไม่ไหวแน่
สลัดไอ้ตัวใหญ่ปุ๊บใหญ่หน่อยใหญ่หน่อยทิ้งแม่มเลย
แล้วรู้ว่านะตัวนี้จะต้องได้ได้นี่แน่ๆได้รางวัลแน่ๆนี่สุดยอดนะหินอ้าวถ้าไม่มีก็เป็นน้าหินนะฮะที่ได้ไปฮะ
ไอ้รอบนี้ผมเล็กนะครับ
เล็กนะครับ
แล้วมีทรงกลม
อะไรนะ
หยดน้ำ
อะไรอ่ะ เฮ้ยเอาไว้รับรับด้วย
เออแจกได้
หนึ่งพยายามมาทั้งวันสาม
รางวัลปลาเล็กอีกสองคนมา
มามาปลาเล็ก
ปลาเล็กมีใครอีกมีใครอีกพีทมีพีทแล้วก็มีนี่แล้วมีใครแล้วอีกคนนึงอ่ะ
เย็บใหม่กันเนี่ย
มา
โดนไหมผม
เออเนี่ยถือ
ได้ดิฮะ
ต่อไปปลาด้ามีใครจะสู้ไหม
ไม่ต้อง
ปลาดาบไม่มีฮะ ไหนไหนขอดูหน้าคนได้ปลาดาบ
มองมองกล้องนี้นะพี่อ่าน
ซื้อต่อซื้อต่อเสร็จแจกเลยเหรอเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวเจมส่งไป
มา
ตกลงว่า
อะไรนะ
ตกลงว่ากับเราว่าจะผัดแป้งเราไอ้ให้เราโดดน้ำ
พอพอพอชนะพอชนะเขาเขาเขาพูดว่าไงนะ
ประชาเขากลัวบอกว่าโดดน้ำเปล่าไม่เอาแต่ตอนเย็นไม่ต้องผัดแป้งแล้วโดดน้ำเลยไปเดี๋ยวพี่จุกไม่สบายใจ
หนึ่งเดียวครับหนึ่งเดียววันนี้
ไอ้มัด
พี่พี่
โดดน้ำว่ะ
โปรโมทมาดู
อะไรคือชีวิตอะไรคือภาพลวง
เตรียมกล้องก่อนเตรียมกล้องก่อนเขาไม่ได้ห้ามเล่นน้ำนี่
ไอเนี่ยมันคบไม่ได้
ไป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 
มันบอกว่าผัดแป้งแต่มาให้โดดน้ำ
ไอโดดไปโดด
ดูหน้าไว้เนี่ยไอเนี่ยมันคบไม่ได้
ไปโดด
ไอคบไม่ได้คนคนนี้
ไป
เฮ้ยไม่ผัดแป้งเรามันบอกให้โดดน้ำ
มาฮะ
ลงไปเลยหมดน้ำลงไปเลยหาเรื่องหมดน้ำดำดำแล้วเร็ว
น้ำดีสีไม่ตก
หมดน้ำไปหมดน้ำลงไป
เฮ้ยไม่มีเหี้ยอะไรแน่นะ
ไม่มีเขาเพิ่งขุดใหม่
มาก็ให้ไปแล้วหนึ่งไอ้นี่มัด ลง
นี่หน้าสวยด้วย
ไอ้คนคบไม่ได้ มึงอ่ะไอ้จุกคบไม่ได้ใช่ไหม
เรียบร้อย ไหมเอ้ย
สะใจยังสะใจยังถามไม่สะใจยัง
รอบ รอบหน้า
แล้วแต่ ถ้าไปให้ได้เฮ้ยเชียร์ไม่สะใจเว้ย
เอาดิอีกรอบนึงเอาดิ
ไม่ยังไม่สะใจ เอาหนึ่งสอง
หมู่มากเลย
เฮ้ยมึงลงไปทำไมกูกูก็ลืมบอกไว้ขับมันล้อเล่นมา
โอ้โห
เฮ้ยกูไม่รู้ ลืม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 
ตัวการเลยพี่
ฮะ ชุ่มฉ่ำ รอบหน้ามีแก้มือไหมเนี่ยรอบหน้ามีแก้มือไหมนะแมน
ได้หมดอะ ผมไม่ยอมอ่ะรอบหน้า
เฮ้ยเฮ้ยไม่ต้องใช้
รอบหน้าต้องปลาใหญ่จุกเนี่ย
เฮ้ยไม่ต้องใช้ดวงใช่ไหมจับปะทะเลยฮะ
เชื่อมันบอกเราว่ามันจะผัดแป้ง ผัดแป้งอีกปะล่ะ
ครับก็สำหรับทริปวันนี้นะครับ ก็จบไปได้ด้วยดี สนุกสนานกันเหมือนเดิมนะครับ ของรางวัลมากมาย
แล้วขอบคุณสปอนเซอร์
อ่า
ต่างๆด้วยนะครับก็คนละไม้คนละมือมาเนาะก็ทำให้เรามีกิจกรรมให้นานาเล่นกัน อาจจะต้องบอกไว้ก่อนอาจจะไม่ได้มีบ่อยๆแต่สิ่งที่ได้จากเราคือมิตรภาพแน่นอน นะพวกเราก็รักกัน ก็มาร่วมสนุกด้วยกัน
ก็จบไปทริปปานาทริปนี้ก็คือว่าเป็นปีละครั้งสองครั้ง ก็สนุกสนานมีรางวัลแจกมากมายเหมือนเดิม
ทริปหน้าอาจจะเป็นน้ำลดนะ
ก็ อืม
หน้าน้ำลดปลาน้ำลด
น้ำน้ำน้ำลด
อ่า แล้วก็ต้องขอผู้ขอบคุณผู้สนับสนุนด้วยนะครับ
ทุกท่านเลย
ทุกท่านเลยโอ้เยอะมากเยอะมากเลย
ท่าน เยอะมาก ใช่
เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราจะแจ้งบอก
อ่าเดี๋ยวเรา
หน้าเพจเรา
ได้
ภาพนะครับทุกท่านนะครับผม
ก็
ก็ประมาณนี้
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ฮะสวัสดีครับลาก่อนครับ
ครับ
เฮ้ยอย่า